สวัสดีครับน้องๆ มาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้ฟังนิทานเรื่องศึกไก่ชนกันไปแล้ว เราก็มาพับไก่กัน เหมือนเช่นเคยนะครับ เตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งแผ่นนะครับ วิธีการพับไก่เราก็จะพับ ครึ่งนะครับ กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อจะหา เส้นทแยงมุม เปิดออกมานะครับ พับขอบด้านข้าง เข้าหาแนวเส้นทแยงมุม ที่เราได้ทำเอาไว้ พลิกกลับด้านนะครับ พับมุมล่าง ขึ้นไปหามุมด้านบน จากนั้นก็พลิกกลับด้านอีกทีนึง สอดนิ้วเข้าไปในซองครับ พลิกกระดาษนะครับ จัดให้ปิดสีขาวเอาไว้ให้หมดเลย ทำด้านซ้ายเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาทำด้านขวา เหมือนกันนะครับ พลิกมุมด้านบนลงมานะครับ เหมือนพลิกหน้าหนังสือ พลิกกลับด้านหลังนะครับ จากที่เคยเป็นเหมือนกับครีบปลาตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นขาของไก่ไก่ชนของเรา เราพับ แนบกับแนวเส้นกึ่งกลาง แบบนี้ สองด้านเลยนะครับ พับเข้ามาแนบเส้นกึ่งกลาง จากนั้นพับครึ่งครับ ตามแนวยาว ของกระดาษ ขาของไก่เราตอนนี้อ้วนไปนิดนึงนะครับ เราก็พับให้แหลม พับครึ่งมุมให้แหลมนะครับ แล้วก็พลิก พลิกขาของไก่เนี่ยไปอีกด้านหนึ่ง ทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ พลิกกลับด้านหลัง แล้วก็พับครึ่งมุม ให้ขาไก่ของเราเล็กลง เรียวเล็กลงนะครับ จากนั้นพลิก ขาทั้งหมดไปอีกด้านหนึ่ง จากนั้น เราก็หักคอไก่ ตั้งขึ้น หักเข้าด้านใน หางไก่ก็เหมือนกันนะครับ หักขึ้นด้านบน หักเข้าด้านในเช่นเดียวกัน จากนั้นหัวของไก่นะครับเราจับ พับหักลงมา สำหรับปากของไก่เราสามารถที่จะพับซิกแซกย่นเข้ามาได้พับซิกแซกก็คือพับเข้ามา ครั้งที่หนึ่งแล้วก็พับกลับออกไปครั้งที่สองแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เองน้องๆก็จะได้ไก่ชนนะครับนั่นเอง ก็หมดเวลาแล้วนะครับกับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับพบกับพี่ปอมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ